สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีกับดักสนุกๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ กับดักที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เรียกว่า Budapest Trap นะครับ เป็นยังไงเรามาดูกันเลย เราเป็นสีดำนะครับ ก็ขาวเปิด ดี สี่ เบี้ยหน้าควีน ดำก็รับด้วยม้า เอฟ หก ขาวเปิด ซี สี่ แล้วดำก็เล่น อี ห้า นะครับ เข้ารูป Budapest Gambit ซึ่งผมได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับวิธีเล่นรูปนี้ ซึ่งแต้มที่ดีที่สุดของขาวก็คือกินนะครับ แล้วในคลิปที่ผมได้ทำไว้ผมแนะนำม้า จี สี่ นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เรามาดูอีกแต้มหนึ่งกันนะครับ คือม้า อี สี่ เป็นแต้มที่น่าสนใจพอๆกัน แล้วก็ที่สำคัญมีกับดักอยู่เยอะมากนะครับ ถึงตรงนี้เราก็ มาดูกันว่าหลักๆขาวมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ หลักๆขาวจะมีเอ่อ เอ สาม นะครับ ม้า ดี สอง แล้วก็ม้า เอฟ สาม นะครับ แล้วข้อดีของดำคือถ้าเกิดขาวเดินถูกนะครับ ดำก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ ดำถือว่า มีตำแหน่งที่พอเล่นได้นะครับ ถือว่าสู้กันได้ ก็โอเคเรามาดูทีละช้อยส์กันนะครับ อ้อเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ อย่างแรกถ้าดำเอ้ย ถ้าขาวเตะม้านะครับ ด้วย เอฟ สาม จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต้มนี้พลาดแน่นอน เพราะว่ามันเปิดคิงตัวเองนะครับ ทำให้ดำเอาเปรียบโดยการเล่น Queen เอช สี่ เช็คนะครับ บังคับ จี สาม เอ่อแล้วดำก็กินเบี้ยเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าพอขาวกินกลับ ดำก็กินเรือนะครับ ทำให้เป็นต่อเยอะนะครับ ดังนั้น เอฟ สาม เล่นไม่ได้แน่นอน อ่าทีนี้นี่ที่นิยมสุดของขาวคือไม้ เอฟ สาม นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตรงนี้ ขอแวะดูเอ่อม้า ดี สอง ก่อนนะครับ ม้า ดี สอง ถ้าม้า ดี สอง ดำจะเล่นบิชอป บี สี่ นะครับ กดม้าเอาไว้ ถ้าเขาไล่เรา เราก็กินม้าดำนะครับ ขาวกินกลับ ดำก็เข้าป้อม เอ่อ แล้วขาว สมมติขาวเล่นม้า เอฟ สาม เราก็เล่น ดี หก นะครับ เขากิน แล้วก็ควีนกิน แล้วตำแหน่งนี้ถึงแม้ดำจะเป็นรองเบี้ยตัวหนึ่ง แต่เอ่อผมถือว่าดำโอเคมากนะครับ เพราะว่าเราเล่นง่ายมาก ตาต่อไปเราก็จะขึ้นม้านะครับ เราก็จะเอาบิชอปออกมาสักตาหนึ่ง แล้วเรือเราก็เข้ากลางได้นะครับ ดำเล่นง่ายมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดูลายกับดักของจริงนะครับ เอ่อ เราย้อนกลับมา ตำแหน่งนี้ เรามาดู เอ สาม กันก่อนนะครับ มาดู เอ สาม กัน แล้วเดี๋ยวมาดูไม้ เอฟ สาม ต่อ ถ้า เอ สาม ทีนี้ดำมีแต้ม เอ่อ ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวขออธิบาย เอ สาม นิดหน่อย เอ สาม ก็การ เอ่อ การ Bishop บี สี่ เช็คในบางจังหวะนะครับ ถ้า เอ สาม เราเล่น ดี หก นะครับ เอ่อ ให้ขาวกินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง เขากินปุ๊บ แล้วก็บิชอปกินกลับนะครับ แล้ว ทีเนี้ย เราเตรียมพร้อม ถ้าเขาไม่ทำอะไรเราก็เข้าป้อมใช่ไหมครับ แล้วเราก็ขึ้นม้าขึ้นช็อปเหมือนเดิม เล่นง่ายมาก ทีนี้ถ้าเขาเล่นม้า เอฟ สาม ซึ่ง แต้มนี้พลาดแล้วนะครับ เพราะว่า เจอ ดำเล่นม้ากิน เอฟ สอง นะครับ เอ่อ ค่อมควีนกับเรือ แล้วก็อ้าวขาวกินได้ใช่ไหมครับ แต่หลังจากคิงกิน เอฟ สอง ดำเล่นบิชอป จี สาม เช็คนะครับ เขาเอาเบี้ยกิน แล้วก็กินควีนนะครับทำให้ หมากดำกำไรเอ่อได้เปรียบเยอะมากนะครับ แล้วเอ่อ ลายสุดท้ายซึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ ก็คือในกรณีที่ขาวเล่นม้า เอฟ สาม นะครับ ในตาที่สี่ ทีนี้เรามีแต้มที่น่าสนใจครับ คือ บี หก ถามว่าเดินเพื่ออะไรนะครับ แต้มนี้จะเห็นว่ามัน มัน มันล่อเป้ามากนะครับ เพราะว่าม้ากับเรือเราขาดอยู่ ถ้าขาวไม่ระวังนะครับ ขาวเล่น Queen ดี ห้า คือมันเป็นแต้มที่ดูธรรมชาติมาก เพราะว่ามันโจมตีม้ากับเรือนะครับ คือ เอ่อ fork นะครับ แต่หารู้ไหมว่า ขาวติดกลับเข้าแล้วครับ เพราะว่าดำเล่นบิชอป บี เจ็ด เอ่อ ขาวก็ต้องกิน เพราะว่ามาขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่พอขาวกินปุ๊บ ดำเล่นม้า ซี หก นะครับ ปิดประตูขังควีนไว้เลย ควีนกลับบ้านไม่ได้ ถ้า ขาวไม่ทำอะไร ตาต่อไปดำจะเล่นม้า ซี ห้า นะครับ ขังควีนขาว ดังนั้นขาวก็เหลือแต้มเดียวคือควีน เอ หก นะครับ พยายามกลับบ้าน ถึงตรงนี้ เอ่อ ดำอย่า ต้องระวังนะครับ อย่าเล่นม้า ซี ห้า เด็ดขาด เพราะว่า เขากลับไปที่ตา เอ สาม แล้วควีน เอ่อ รอดนะครับ เพราะว่าม้าตัวนี้เปิด แต่ว่าเปิดมันไม่มีตาเปิดนะครับ แต่ว่า แต้มสำคัญของดำนะครับ คือเล่น บิชอป บี สี่ ก่อนนะครับ เช็ค เอ่อ เพื่อเอาบิชอปออกมาก่อน แล้วพอเขาเอาอะไรก็ตามปิดนะครับ เราก็เล่นม้า ซี ห้า นะครับ ขู่กินควีน ขาวก็เหลือตาเดียวคือควีน บี ห้า แล้วตรงนี้จังหวะนี้เราต้องกินช็อปขาวก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวควีนเขาจะกินกินช็อปเราก่อนตายนะครับ อ่า พอเขาเอาม้ากินกลับปุ๊บ เราก็ จบชีวิตควีนด้วยแต้ม เอ หก นะครับ ควีนตายกลางกระดานนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขาว เอ้ย ดำนะครับ เป็นต่อเยอะมากนะครับ ในรูปนี้ ก็โอเค ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดู มีอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ